อันนี้ให้ข้าวเด็กๆวันแรกค่ะ เด็กๆก็กินนะคะ กินข้าวกัน ไหนอะลืมตาแล้วนมแม่ไม่พอแล้ว อะต้องเพิ่มพลังด้วยข้าว อะข้าวกินได้ไหม ใครใครจะกินข้าวไหนกินสิ ไหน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  ฮิปโป ฮิปโปเอ้ย ฮิปโปไหนดูสิฟันหน่อย ดูสิฟันน่ะ ไหนฟันนะฟันฮิปโปงอกแล้ว ไหนไหนฟันดูสิ ดูสิฟัน ไหนใครเอามาแจะ เอามาแจะเอ้ย แจะละแจะ ฮิปโปโอ้โอ้ ช่วยด้วยฮิปโปกัดค่ะทุกคนฮิปโปกัดฮิปโปกัดเด้อ ไหนตัวไหนกินข้าว ใครกินข้าวได้ไหม นี่ค่ะหลักฐานหลักฐานคาเลย กินข้าวข้าวติดหัว กินข้าวข้าวติดหัวกันเลยทีเดียวน้อยไหนใครกินข้าว ไหนไหน ตัวไหนดื้อตัวไหนดื้อใครดื้อ ตัวนี้หมีควายกินอิ่มก่อนเพื่อนกินอิ่มแล้วนอนเลยจ้าหมีควายจ้า ไหนโชว์ฟันสิฮิปโป ฟันผมเกิดแล้วนะครับอ๋อฟันผมเกิดแล้วนะ ฟันผมเกิดแล้ว กำลังดื้อ มันมันดื้อจริงๆค่ะแต่ละตัว กินเสร็จแล้วก็บางตัวก็นอน บางตัวก็อยากเล่น บางตัวก็ง่วงนอน บางตัวก็อยากเล่น แม่นางแอลแปร ว่าไงมีควาย ไหนใครดูฟันดูซิฟันมันเป็นยังไงฟันนะฮะ อ้าวอยู่ดีๆก็หลับกลางอากาศเหรอ เล่นอยู่ดีๆก็ง่วงไปเลยเหรอฮะ อยู่ดีๆก็ง่วง ง่วงไปเลยค่ะ มันกินอิ่มแล้วมันก็เป็นทรงง่วงๆได้ไหมเนี่ย ทรงทรงอยากนอนอยู่ได้ไหม โอ้โอ้โอ้ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะเป๊ปซี่กัดค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะฮิปโปโอ้ช่วยด้วยค่ะ ฮะ ฮะ อย่านะอ้าว อ้าวมากัดค่ะมากัดค่ะช่วยด้วยค่ะมาได้กันค่ะมาได้กัน ไหนอ้าปากสิโชว์ฟัน โชว์ฟันสิ โชว์ฟันสวยสิ ไหนฟันใครสวย โชว์ฟันสวยสิ ตัวป่วนของบ้านค่ะสองตัว อีกสองตัวกินแล้วก็นอน อีกสองตัวกินแล้วก็อยากเล่น เอาเลยลูกเอาใครจะชนะเอาเอา เอาเลยเอาเลย เอาเลยเขาจะชนะนั่นนั่นนั่นจี้จี้ใครจะชนะดูสิดูสิ ตัวไหน ตัวไหนจะชนะตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้เหรอชนะเหรอ ใครชนะฮิปโปฮิปโปเหรอฮิปโปชนะหรือเปล่า จัดการนะจัดการมันเลย ตัวไหนตัวไหนจะชนะน่ะ แป๊บซี่เหรอ ฮิปโปเหรอ ง่วงอิ่มแล้วก็ง่วงนะแม่แม่อย่ากวนนะ อิ่มแล้วเด็กง่วง เด็กง่วง อิ่มแล้วเด็กง่วงนะแม่นะแม่นะแม่นะ หลับแล้ว เล่นอยู่ดีๆก็หลับนะ Good night เด็กๆ Good morning Good afternoon Good อะไรก็ good นะ อย่ากวนมาจะนอนแม่ นางง่วงแล้ว ฮิปโปง่วงแล้ว ปากแปรก็ง่วงแล้ว